โอ้โห เดี๋ยวผมเข้าไปก่อน เสียงอยู่ข้างล่าง เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมอ่ะ Rainbow Six เหมือนเดิมเนาะ มา วันนี้เราจะเล่นโหมด เอ่ออาจะ เอาละครับ อย่างที่หายหน้าหายตาไปนานนะ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็แอบไปซ้อมมือนะครับ นิวเวลแปดแล้ว โหด ไปแอบโหดมา ก็เวลาไม่อัดนะ เล่นโคตรเท่ เล่นโคตรเก่ง พออัดคลิปอัดอะไร โอ้ อย่างกากนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็หลังจากที่ผมไปซ้อมจากเวลห้าไปเวลแปดเนี่ยก็ใช้เวลาหลายวันอยู่ ไม่ใช่หลายวันเด็ก หลายรอบหลายตานะ แล้วก็เล่นไปวันๆนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ แล้วก็จะมายิงสู้โควิดกันครับ เขาเรียกอะไร ไล่ฆ่าโควิดกัน โอเค เดี๋ยวตัดไปช่วงตอนเข้าเกมเลยดีกว่า ช่วงหมดเข้าเกม เอาล่ะครับ ก็กลับเข้ามา ด่านนี้อีกแล้วเหรอ อืม กลัวจะเบื่อกันหรือเปล่า ก็ฝีมือขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะเอ่อไล่ฆ่าพวกติดเชื้อโควิดนะครับ อืม วันนี้เราก็อยู่กับ อ่า จูเนียร์นะครับ โนวาเก้าแปดนะครับ แล้วก็นิวไบดูดี้โอ้มันโอ้โหชื่อแม่ง แล้วก็เลดบีบุ๊กเกอร์ แล้วก็ เอ่อ ยูดี้แลนด์นะครับ ศูนย์เก้า ไป สี่ศูนย์เก้า เอาละครับ โอเค เราต้องป้องกันเครื่องนี้นะครับ ก็เฝ้าระวังไว้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาทางนี้นะครับ ผมรู้ ผมเล่นบ่อย จึ๊ก อ๋อ โอเค ใช้ได้ โอเค เราจะตีปูพรมให้มาทางเดียวเลย พอมันมาทางนี้ เอ่อ โอ้โห โอเค โอเค อืม เอาละครับ เราจะดูว่า เอ่อ ใครคือผู้ติดเชื้อนะครับ เราจะฆ่าแม่ง เหมือนมาทางนี้ โอเค ย้ายที่นะครับ เวลา ศัตรูรู้ที่อยู่เรา ให้มันย้ายที่บ่อยๆ มาสิจ๊ะ พวกเราเหรอ มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ โอ้ย มัน เนี่ย เราก็ระแวง เดี๋ยวให้เพื่อนดูให้ โอเคครับ พร้อมหรือยัง ยังไม่โผล่มาเลย อะไร อะไรโผล่มา อะไรของใคร ของเรา มาสิ มาสิ สองตัว มาทำอะไรของมันวะ มาละ มาละ จี๊ด จี๊ด ออกมาสิวะ
Mission critical. Bomb defuser activated. Defuser located. Protect the bomb. Disable the defuser. Op four has located a bomb.
โอ้โห เดี๋ยวผมเข้าไปก่อน
Last operator standing.
เสียงอยู่ข้างล่าง สักครู่ นายไม่มีวันแพร่เชื้อไวรัสได้หรอก
Secure the area.
โอเค
Bombs protected.
วันนี้เราคุ้มการทลาตัวนี้แหละคือประเด็นเลย จุดสำคัญ นะครับ น่าจะไม่มีใครโผล่มาได้นะ จากทรงแล้วผมจะกันล็อกที่สองไว้ ดีไหม กันล็อกนี้ไว้ แล้วก็จะติฝังระเบิดไว้แม่งตรงนี้แหละ แล้วก็ติดกล้องไว้ตรง อืม ห้องนี้อันตรายสำหรับผม โอเค เดี๋ยวพวก
Advised, Op four has found a bomb. Five seconds to insertion. Op four has located a bomb.
โอเค กับดักเยอะมากห้องนี้ ไอ้เหี้ยตรงนั้นอันตรายสุดแล้ว เดี๋ยวสมมติมันพังประตูมาผมก็จะกดระเบิดเลย มันต้องมาทางนี้ มาแล้ว เพื่อนดูให้ด้วยนะ แม่งทำลายระเบิดกูแล้ว ห้องเพื่อนเราโดนแล้ว โอ้ย มุมมันไม่ให้เลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ทุบไม่ได้ ยังไม่เห็น โพมาซี่ ขว้างมาอีกแล้ว โอ้ย จะ จะมาขวางทำไมเนี่ยครับ sorry sorry ตายซะไอเวน
Operator remaining.
มาดิ สองหนึ่ง
Mission critical. Bomb defuser activated. Op four has located a bomb. Op four last stop standing. Defuser located. Disable it.
อีกตัวหนึ่งอะเหมือน มึงจอบเพื่ออะไรเนี่ย เอ้า
All friendlies were
โอ้โห กูว่าแล้วอยู่ไหน แม่งขว้างระเบิดซ้ำด้วยนะ
Located a bomb.
พุกบุกบุก ห้องน้ำอ่ะโล่ง
Bomb has been located.
โอ้โห ตึม บอกคำเดียว ไอเราลงมาลังตกใจเหรอ อ๋อมันอยู่ข้างหลัง เอาไอ้เนี่ย พลาดพลาด มันเห็นด้วยเหรอ เดี๋ยวดอ โดนไปแล้วพวกเรา ค่อยๆนะ เสียงเดินอยู่ทางซ้าย เพื่อนเราของเพื่อนเรา โอเค ทำการ วางระเบิด
Initiated. Protect the defuser.
เนี่ยอยู่ข้างนอกเลย อยู่ข้างนอกเนี่ย เออเป็นชั้นฉันอยู่ข้างนอกแล้ว ห้องนี้วิวมันได้ ไม่ได้ไม่ได้ อย่าโด มันโยนแล้วมันกดเลยวะ อย่าเสี่ยงเลยดีกว่านาย ไปกลัวข้างนอกแล้วนะ เอาจริงๆ ปรึ๊ดเนี่ย ฝีมือมันยังอ่อน
The defuser has been disabled. Mission is a failure.
เอาจริงอะควรจะอยู่ข้างนอก อยู่หน้าประตูเนี่ย เออ ตรงหน้าต่าง โอ้ เล่นไม่เป็น อย่างงี้ตาย กูว่าแล้ว เกือบตายครับ ญาติโยม ระเบิดอยู่กับ โนวานะครับ แล้วเกือบตายนะครับ กับผมเนี่ย
No longer in possession.
เหมือนมึงอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห ไม่เห็น ไม่เห็น เพื่อนมันมาแล้ว อยู่ข้างบน โอ้ มันมีอะไรเนี่ย
Friendly, last operator standing.
แหม ไอเวนมันมีการสแกนอย่างนี้ด้วยเหรอ โคตรเท่เลย ปิ้ง
Friendlies have been
เป็นแบบว่าการสแกนหาเหยี่ยว โอ้โห สุดยอดเลยลูกแพะ เมทาสิตหนึ่งสองสาม โจ๊กเกอร์นัดนะครับ ได้ที่ เอ็ม วี พี ไป ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เวลเก้าเลยครับ ก็ต่อกันอีกสักยกไหม
Bomb location.
ไม่เป็นการเสียเวลา เข้าหน้าแม่งไปเลย เอาเอาเพื่อนเพื่อน ใครมีระเบิดไปวางก่อนเลยนะครับวางก่อนเลย โอเคชนะใสๆเนี่ยแล้ว
Defuser is active.
เนี่ยเราก็รออยู่ตรงเนี้ยเออ เนี่ย
Op four last operator standing.
ต้องหาศัตรูก่อน มันยิงจากไหนวะ โอ เค
Op four eliminated.
โอเคโอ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 เคโอเค โอ้โหยิงกันมันเราไม่ได้เข้าไปแจมกับเขาเลย เอาละครับเพื่อเกมสุดท้ายนะครับเราจะชนะ ไปลานจอดรถก็ได้นะ ใกล้ดีใกล้ที่สุดแล้วด้วย เพราะมันอยู่ข้างล่างกัน ขึ้นไปข้างบนไม่รู้ไปยิงกับใคร โอ้โห ตายเกลี้ยงทีมเรา เหมือนไปบุกอะ
Op four last operator standing.
มาแล้ว เฮ้ยเพื่อนวางระเบิดข้างล่างนะจะขึ้นมา แล้วเราก็จะดันดันไปพร้อมกับอันนี้ สวยพี่
Mission successful.
ตาเดียวอะไรวะ ก็วันนี้ก็ล้างเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย Panda ศูนย์เจ็ด ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ วันหลังก็จะมาแคสอีกนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วย อีอีบ๊ายบาย